เด็กๆ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับครูแอ๊ะอีกแล้วเนาะ วันนี้เราจะไม่ได้ติวเรื่องกฎเบสนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นการติวเรื่องบทที่ 9 สมดุลเคมีเนาะ ในเรื่องของการคำนวณค่าคงที่สมดุลนะคะ เนื้อหาม.5 ถูกไหม ก็คลิปที่ครูลงไปนะคะ ก็มีนักเรียนคอมเมนต์มาว่าครู เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูสอบ หนูขอให้ครูช่วยติวเรื่องนี้หน่อยได้ไหม ก็คือการคำนวณหาค่าคงที่นะคะ ครูก็ขออนุญาตที่จะข้ามขั้นเนาะ มาดูเจาะลึกการคำนวณละกัน ค่าคงที่ว่าเราหาอย่างไรนะคะ เรื่องนี้อยากให้นักเรียนเนี่ยทำข้อสอบให้ได้นะ เพราะเป็นตัวหนึ่งจุดหนึ่งเลยที่จะช่วยพวกเราให้คะแนนเนี่ยสูงขึ้นนะคะ ไปลุยพร้อมครูเลยนะคะ ตั้งใจนะ อย่าหลับนะ โอเค ไปนะคะ ค่าคงที่สมดุลเนี่ยนะ อันนี้สรุปแล้วกันนะคะ ให้เรารู้ก่อนว่าการคำนวณหาค่าคงที่เนี่ยใช้หลักการของการหาอัตราส่วนระหว่างความเข้มข้นระหว่างความเข้มข้นของสารผลิตภัณฑ์กับสารตั้งต้นนะ ของสารผลิตภัณฑ์จดไปด้วยนะคะ กับสารตั้งต้น อย่างไรล่ะ เดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังนะคะ โดยให้เรายกที่สำคัญนะ อัตราส่วนเรียบร้อยถัดไป เอาเลขยกกำลังเนี่ยนะคะ ก็คือเลขสัมประสิทธิ์ข้างหน้าจำนวนโมลเนาะ มาเป็นเลขยกกำลังยกกำลังด้วยเลขสัมประสิทธิ์จำนวนโมลนี่หลักการนะคะ หลักการนะ ที่สำคัญเลยนะคะ ที่สำคัญต้องทำนะต้องหาค่าคงที่เนี่ยทำณภาวะที่สมดุลนะคะ โอเค แล้วณภาวะสมดุลเนี่ยทำอย่างไรก็แต่ละสารต้องดุลสมการเรียบร้อยแล้วถูกไหม สมการต้องมีการดุลแล้ว สามหลักการประมาณนี้รวมกันทั้งหมดตรงนี้เรียกว่าการหาค่าคงที่สมดุลนะคะเรียกว่าค่าคงที่สมดุลที่เรารู้จักกันนะคะ หรือค่า K นั่นเอง K ใหญ่เนาะสามหลักการนี้เลยนะคะ หลักการที่ 1 อัตราส่วนระหว่างความเข้มข้นของสารผลิตภัณฑ์กับสารตั้งต้นนะคะยกเลขยกกำลังเนี่ยเป็นเลขสัมประสิทธิ์จำนวนโมลและดุลสมการให้เรียบร้อยนะคะ โดยตรงนั้นต้องเป็นณภาวะที่สมดุลนะคะ เรียกตรงนี้ว่าค่าคงที่สมดุลเนาะ ครูยกตัวอย่างอย่างเช่นครูยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นครูให้สมการมาเนาะ สมการอะไรดีนะสักตัวหนึ่งโอเค สมการนี้ละกันนะคะ สมมุตินะ เช่น ครูให้สมการมา 2 คาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นสถานะแก๊สนะคะ เกิดการผันกลับกันของสมการ เกิดเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์บวกแก๊สออกซิเจน ที่สำคัญเลยสิ่งที่เราต้องรู้ในส่วนนี้นะคะ เอาแบบใจความสำคัญแล้วกันนะ เอาแบบสรุปนะคะ ว่าค่า K เนี่ยหรือค่าคงที่นะคะ ไม่คิดตัวของแข็งและของเหลว แต่จะคิดแค่แก๊สและสารละลายนะคะเขียนระบุไว้หน่อย คิดแก๊สและสารละลาย เอเควียสนะคะ แต่จะไม่คิดของแข็งและของเหลวนะคะ ไม่คิดนะ ไม่เอามาคิดเลยนะคะ ถ้ามีสถานะนี้ปุ๊บ ตัดมันทิ้งไปเลย ไม่เอามาเกี่ยวข้องกัน แต่ถ้าเจอแก๊สหรือสารละลาย AQ เนี่ยเมื่อไหร่เนี่ย คำนวณเมื่อนั้นนะคะ หาค่าคงที่ได้เนาะ เรามาดูกันในข้อนี้ตัวอย่างนะคะ นี่ จากสมการข้างต้น เฮ้ย สมการข้างต้นเนี่ยนะคะ ทั้งฝั่งหน้าเรียกว่าสารตั้งต้น ฝั่งหลังเรียกว่าสารผลิตภัณฑ์ถูกไหมนะคะ สารตั้งต้นของเราเนี่ยมีสถานะอะไร แก๊ส แสดงว่าคิดได้ไหม คำนวณได้ไหมเอ่ย ถ้าสถานะแก๊สครูแอ๊ก็คิดได้สิ ใช่ไหม ที่เราบอกว่าคิดแก๊สหรือสารละลาย aqueous นะคะ แล้วถ้า CO เนี่ย คาร์บอนมอนอกไซด์เป็นแก๊สไหม เป็นนะคะ คำนวณได้ ถัดไปแก๊สออกซิเจนเป็นแก๊สไหม เป็น G ไหม เป็นนะคะ ก็แสดงว่าทั้ง 3 ตัวเอามาหาค่าคงที่ได้ ถูกไหม ครูพูดเร็วไปไหมเนี่ยมาดูนะ จากหลักการเขาบอกว่าอัตราส่วนก็คือการหาเศษส่วนนั่นเอง ระหว่างความเข้มข้นของสารผลิตภัณฑ์กับสารตั้งต้น แสดงว่าสารผลิตภัณฑ์ต้องเป็นตัวตั้ง และสารตั้งต้นต้องมาอยู่ด้านล่างหรือหารนั่นเองนะคะหาค่าคงที่ถูกไหม K เท่ากับความเข้มข้นนักเรียนถ้าจำได้เนี่ยคำว่าความเข้มข้นเราสามารถเขียนให้อยู่ในปีกกาเนี่ย สารให้อยู่ในปีกกาตรงเนี้ย เราจะแทนเป็นตัวความเข้มข้นนะ เครื่องหมายปีกกาตัวนี้แทนคำว่าความเข้มข้นนะคะจำไว้นะ สิ่งที่จะใส่ไปก็คือชื่อของสารนะคะสูครูบอกว่าค่า K เท่ากับความเข้มข้นของสารผลิตภัณฑ์ใช่ไหม ก็คือ CO ชื่อของมันนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าขั้นที่ 2 ยกกำลังด้วยเลขสัมประสิทธิ์ บอกจำนวนโมลถูกไหมยกกำลังเลขสัมประสิทธิ์ เลขสัมประสิทธิ์คือเลขด้านหน้านั่นเองที่ดุลแล้ว นี่ไง เลขด้านหน้าที่ดุลแล้ว ถ้าไม่เขียนเลขล่ะครูแอ๊เหมือนแก๊สออกซิเจนตัวเนี้ย ไม่เขียนเลขแสดงว่าเลขด้านหน้าเป็นเลข1 ให้เรารู้โดยปริยายเลยว่าเป็นเลข1 ไม่จำเป็นต้องเขียนเลขก็ได้นะ เลข1นะ แต่ว่าตัวเนี้ย C I CO เนี่ยนะคะ สารผลิตภัณฑ์ขึ้นก่อนใช่ไหม CO มีสัมประสิทธิ์ไหม มีนะคะ CO มีสัมประสิทธิ์ แสดงว่าเราต้องเอาสัมประสิทธิ์มาเป็นเลขยกกำลังนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าค่าคงที่อยู่ด้านบนคือผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ยังมีอีกไหม มีอีกครูแอนนี่ไง แก๊สออกซิเจนนะคะ เอามาใส่ด้วย แก๊สออกซิเจนมีเลขสัมประสิทธิ์ไหมมีนะคะ ก็คือ 1 1 ไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้นะคะ ให้เรารู้ไว้เลยว่ามันคือ 1ทีนี้อัตราส่วนระหว่างความเข้มข้นผลิตภัณฑ์ ส่วนด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้น สารตั้งต้นมีตัวเดียวครูแอ๊ะก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ มีเลขสัมประสิทธิ์บอกจำนวนโมลไหม มี แสดงว่าเอาไปยกกำลังนั่นเองนะคะ โอเค ยกกำลังสอง นี่ไง เสร็จแล้วค่าคงที่ได้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหม เราทำได้นะคะ มีอีกครูแอ๊ะ เอาอีกข้อหนึ่ง ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ โอเค ไปกันนะ อีกข้อหนึ่งนะคะ อย่างเช่นข้อที่2ข้อที่1 ข้อที่2นะคะ อย่างเช่น แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อีกแล้ว พระเอกของเรานะคะ ทุกรอบเลย บวกกับแก๊สไฮโดรเจน เป็นแก๊สด้วยนะคะ เกิดการผันกลับกัน เกิดเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์ บวกกับ H2O ที่เป็นของเหลว ลองสังเกตดูนะคะ จากหลักการเมื่อกี้นะ ที่ครูบอกเราไปนะคะว่า คิดแก๊สกับสารละลายเท่านั้นนะคะ แต่ไม่คิดของแข็งกับของเหลว เราเห็นปุ๊บแบบนี้ตัดอะไรทิ้ง ตัด L น้ำเนี่ยทิ้งเลย ไม่ต้องคำนวณ CO เนี่ยคำนวณไหม คำนวณ S2 ล่ะ คำนวณเพราะเป็นแก๊ส CO2 ก็คำนวณเพราะเป็นแก๊ส แสดงว่าคำนวณแค่ 3 ตัวเท่านั้น หลังจากนั้นขั้นถัดไปนะคะ ขั้นถัดไปให้เราดูว่าสมการเนี้ยดุลหรือยังเนาะ ให้เราดูนะคะว่าทั้งฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยมีคาร์บอนเท่ากันไหม มีออกซิเจนเท่ากันไหม มีไฮโดรเจนเท่ากันไหมนะคะเรามาดูคาร์บอนก่อน ฝั่งซ้ายมือของเรา คาร์บอนมีกี่ตัว 1 ตัว ขวามือล่ะ คาร์บอนมีกี่ตัว ก็ 1 ตัว แสดงว่าคาร์บอนเท่ากัน ถัดไปแก๊สไฮโดรเจนมีกี่ตัว 2 ฝั่งขวามี 2 แสดงว่าเท่ากัน สุดท้ายแก๊สออกซิเจนฝั่งซ้ายมือมี 2 ตัว ฝั่งขวามือมี 1 บวก 2 เป็น 2 ตัวเหมือนกัน แสดงว่าดุลเรียบร้อยแล้วนะคะ ดุลแล้ว พอเห็นแบบนี้ปุ๊บดุลแล้ว ถัดไปเขียนค่าคงที่เลยคือค่า K K เท่ากับส่วนที่อยู่ด้านบนนะคะ อัตราส่วนความเข้มข้นด้านบนคือของสารผลิตภัณฑ์นะ คาร์บอนมอนอกไซด์ ใส่น้ำด้วยไหมอย่าเพิ่งใส่นะเด็กๆ ระวังหลอกนะ น้ำไม่เอามาคิดถูกไหม ก็ไปดูสารตั้งต้นต่อเลย สารตั้งต้นของเราก็คือ CO2 กับ S2 ทั้งสองตัวนี้มีเลขสัมประสิทธิ์ด้านหน้าไหม มันไม่ได้มีค่ามากกว่า 1 ใช่ไหมไม่มีเลขนะคะ แสดงว่ามันก็คือ 1 นั่นเอง 1 เราไม่ต้องเอามาเขียนก็ได้นะคะ เราก็ตอบเท่านี้ได้เลย นี่เห็นไหม แค่เราเขียนแค่นี้ได้ว่าค่าคงที่เอาตัวสารผลิตภัณฑ์เป็นตัวตั้ง หารด้วยสารตั้งต้น แล้วก็อย่าลืมเอาสัมประสิทธิ์ที่ดุลแล้วเนี่ยเอามาเป็นเลขยกกำลังเนี่ยก็ได้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเด็กๆ ถ้าเรารู้คร่าวๆนี้แล้วนะ เข้าใจแล้วนะ เดี๋ยวเราไปลุยโจทย์กัน นี่ครูเอาโจทย์มาให้แล้ว ใครที่จดไม่ทัน stop วิดีโอและจดโจทย์ก่อนนะ ไป เพื่อไม่ให้เสียนาฬิกา เฮ้ย เสียเวลานะคะ ไปกันเลยเนาะ ปฏิกิริยา ปฏิกิริยาของไอตัวเนี้ย Fe 3บวกเนาะ หรือว่าเราเรียกว่าไอออนนะ ไอออน ไอเนี้ย Fe 3บวกนะคะ ไอรอนไตรนั่นเอง โอเคนะ มาดูกัน Fe 3บวกบวกกับ SCN ลบหรือไทโอไซยาเนตไอออนนะคะ แล้วก็ได้เป็นอะไรไทโอไซยาเนโตไอออนนะ โอ้ยเรียกยากจังเลยครูแอะ ไม่เป็นไรนะคะ ปฏิกิริยานี้เราเห็นสมการเมื่อไหร่ เฮ้ย ยึดมันเป็นตัวหลักไว้เลย ยึดไว้ก่อน นี่ครูไฮไลท์ไว้ละ ที่ 20 องศาเซลเซียสนะคะ ณ สมดุล เห็นคำว่าณสมดุลไหม แสดงว่าปฏิกิริยาเนี้ยมีการดุลเรียบร้อยแล้ว คำว่าสมดุล ดุลแล้วนั่นเองนะคะ แสดงว่าเราไม่จำเป็นต้องดุลอีกรอบ หรือถ้าใครมีเวลาว่างดุลไว้ก่อน ดูอีกรอบก็ได้นะว่ามันเท่ากันไหม แต่ถ้าเจอคำว่าณสมดุลเนี่ย แสดงว่าในโจทย์เนี่ยมันดุลมาให้เรียบร้อยแล้ว มี Fe 3บวก 0.100 โมลต่อลิตร และ SCN ลบนะคะ ไม่อยากอ่านชื่อยาวเลยเดี๋ยวเรางง 0.200 โมลต่อลิตร และ FeSCN 2บวก 2.26 โมลต่อลิตรนะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยหาค่าคงที่สมดุลนะว่ามีค่าเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราได้ยินเสียงพลุหรืออะไรวันนี้เป็นวันลอยกระทงนะคะ ครูขออภัยด้วยนะ มาอัดคลิปวันลอยกระทงพอดีเลยนะคะ โอเค ครูจะพยายามเสียงดังให้นะคะ จากที่เราดูเนี่ยนะ สิ่งแรกที่เราจะดูเลยก็คือสถานะของสาร ลองดูนะทั้ง 3 ตัวเนี่ยเป็นอะไร เป็น AQ ครูแอ๊ะ เป็นสารละลาย แสดงว่าสารละลายคำนวณได้ไหม คิดได้ไหม ค่าคงที่คิดได้นี่ไง คิดแก๊สกับสารละลายคิดได้ แต่ถ้าของแข็งของเหลวไม่เอามาคิด ถูกไหม โอเค แสดงว่าทั้ง 3 อย่างเนี้ยคิดได้ เอามาคำนวณได้ หลังจากนั้นเขาให้หาค่า K ค่าคงที่ ถูกไหม ค่าคงที่ก็คืออัตราส่วนระหว่างความเข้มข้นของสารผลิตภัณฑ์ สารผลิตภัณฑ์ของเรามีตัวเดียวก็เอามาใส่ได้เลยนะคะ FeSCN 2บวก ใส่เป็นปีกกาไว้นะคะ นักเรียนไม่เอาแบบนี้นะ ไม่เอาเป็นวงเล็บแบบนี้คำว่าปีกกาเนี่ยจะเป็นแปลว่าความเข้มข้นเนี่ยนะ โอเค มีสัมประสิทธิ์ด้านหน้าไหม ไม่มีนะคะ ไม่ต้องยกกำลังก็ได้ หารนะคะ เศษส่วนนะ สารตั้งต้นของเรามี 2 ตัวด้วยกันครูแอ๊ะนี่ไง Fe 3บวก ไม่มีสัมประสิทธิ์ไม่ต้องยกกำลัง คูณกับ SCN ลบ ไม่มีสัมประสิทธิ์ด้วย ก็ไม่ต้องเอาไปยกกำลังนะคะ พอเราได้แบบนี้ปุ๊บจบแล้วครูแอ๊ะไปข้อถัดไปไม่ได้นะ เพราะอะไร เพราะว่าในโจทย์เนี่ยเขาให้ค่ามาแล้วด้วย ถ้าเขาให้ค่ามาแล้ว เราเอาค่าพวกนี้มาแทนในช่องพวกนี้ได้เลย โอเคไหมมาแทนได้เลยนะคะ มา K เท่ากับ Fe SCN 2บวกให้ค่ามากี่เท่าไหร่ 2.26 โมลต่อลิตรใช่ไหมคะ หน่วยความเข้มข้นนะ หน่วยของความเข้มข้นนะคะ ที่เราเรียนมาตอนม.4 จำได้ไหม หน่วยของมันก็คือโมลต่อลิตร หรือจะใช้คำว่าโมลาร์ก็ได้นะ โอเค ถ้าครูเขียนโมลาร์ก็ไม่ผิดนะคะ แปลว่าโมลต่อลิตรเหมือนกันนะคะค่านะ 2.26 นะคะ ถ้าการเขียนค่าเนี่ย เราสามารถเขียนค่าใส่วงเล็บแบบนี้ไปได้เลยนะคะ เพราะไม่มีชื่อสารแล้ว โอเคไหมแล้วก็ Fe 3บวกมีค่าเท่าไหร่ 0.1 นั่นเอง SCN ล่ะSCN มี 0.2 ครูแอ๊ะรีบๆหน่อยหนูง่วงได้ทีนี้เราก็ทำการหารเลยนะคะ ระวังด้วยเนาะการหารตรงนี้นะคะ 113 นั่นเอง ไม่มีหน่วย อ้าวครูแอ๊ะทำไมไม่มีหน่วยล่ะ เราลองนึกภาพดูนะคะว่าไอ้พวกเนี้ยมีหน่วยเป็นความเข้มข้นเหมือนกันหมดเลยถูกไหมแสดงว่าตัวโมลาร์เนี่ยโมลต่อลิตรแล้วกันโมลต่อลิตรไอ้ด้าตัวนี้ก็โมลต่อลิตรมันหารกันอยู่ แสดงว่ามันเอามาตัดกันได้เลยฉุบๆค่า K ก็ไม่มีหน่วยนะคะโอเคไหมค่าคงที่ไม่มีหน่วยครูกลัวพลุมากเลยตอนนี้ <laughs> จะกระโดดแล้วเนี่ยค่า K ไม่มีหน่วยนะคะดอกจันไว้ เพราะมันตัดกันหมดแล้ว ถัดไปข้อที่2เพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะไปดูกันนี่ข้อ2เสร็จเนี่ยครูจะลงคลิปให้นะโอเค FeO นะคะ FeO เนี่ยบวกกับ CO นะคะได้เป็น Fe และ CO2 ใช่ไหมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ตรงนี้เราก็เฮ้ยดูก่อนนะสมการให้มาแล้วหลังจากนั้นณสมดุลเห็นไหมคำว่าณสมดุลเมื่อไรดุลแล้วนั่นเอง มี FeO เนี่ย 6 กรัมนะคะ Fe 5.6 กรัม CO 0.4 โมลต่อลิตร และคาร์บอนไดออกไซด์ 0.16 โมลต่อลิตร เขาบอกว่าจงหาค่าคงที่สมดุลเลย จงหาค่า K นั่นเอง อันดับแรกเราเขียนก่อนเลย K สารผลิตภัณฑ์ถูกต้องนะคะเดี๋ยวนะเราลืมอะไรไป เกือบไปแล้วไหมล่ะ เกือบไปแล้ว เราต้องดูก่อนว่าสถานะของสารเป็นอะไร K ต้องเป็นแก๊สหรือไม่ก็สารละลายเอามาคิดได้นะคะเอามาคิดได้ เราต้องตัดไหมนี่ตัดนะคะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นแก๊สไหมเป็นแก๊สเอามาคิด Fe เป็นของแข็ง เฮ้ย ของแข็งไม่เอามาคิดนะ CO เป็นแก๊สไหมเป็นนะคะ เอามาคิด ส่วน FeO ไม่เป็นนะคะ ไม่เอามาคิดไหน เกือบแล้วเห็นไหม เกือบแล้ว โอเค อ่ะ มา แสดงว่าง่ายเลยข้อนี้ สารผลิตภัณฑ์มีแค่ตัวเดียวนะคะ ส่วนด้วยสารตั้งต้นก็เอามาคิดแค่ตัวเดียว ใช่ไหม เพราะเป็นสถานะแก๊ส ถัดไปเอาเลขมาแทนเลย CO2 ให้มาเท่าไหร่ ดูให้ดี 0.16 ส่วนด้วยแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ให้มาเท่าไหร่ 0.4 นะคะ ปุ๊บปุ๊บโอเค 0.16 หาร 0.4 ได้ค่า K อยู่ที่เท่ากับ 0.4 นั่นเอง ตอบเลย โอเค ได้ไหม K ไม่มีหน่วยนะคะ อย่าลืมนะ คิดแค่ G กับสารละลาย เอเควียสนะ จะไปข้อ 3 ไหม หรือพอแค่นี้ก่อนนะคะ โอเค อ่ะ ให้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ให้เราพักสมองบ้าง ประมาณนี้เลย สิ่งสำคัญเด็กๆทบทวนหน่อยอีกรอบ 1 ให้เราจำหลักการ 3 หลักการนี้ให้ได้ อันดับแรกเลย ดูก่อนว่าสมการดุลหรือยัง ถัดไปให้เราเช็คว่ามีแก๊สกับสารละลายหรือไม่ ให้เอามาคิด แต่ถ้าเป็นของแข็งกับของเหลวตัดมันทิ้งไปไม่เอามาคิด แล้วก็เขียนอัตราส่วนระหว่างความเข้มข้นของสารผลิตภัณฑ์ส่วนด้วยสารตั้งต้นเสมอเลย ต้องเป็นภาวะสมดุลหรือพูดง่ายๆว่าดุลแล้วนั่นเองนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะข้อผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย ขอให้นักเรียนสู้ๆ fighting นะ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ